ສະມາຍເລີຍົງມະຕະແຮມ คลิปนี้จะพาไปเบิ่งการกินดองของชนเผ่าขมุเนาะ ซึ่งว่าเป็นการกินดองที่ว่ามีความสามัคคีกันอีหลี คือทางพี่น้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะมาซอยกันแต่งอยู่ครัวกินก่อนจะไปได้ก็โอ้โหขี่เรือขี่แพไป ใช้เวลาการเดินทางถือว่าผจญภัยพอสมควรเนาะ ก่อนจะฮอดบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ก็ได้บ่แม่นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องต้องได้เรือนี่ก็บ่มีตลอดต้องได้รอคิวต้องได้นัดคิวกัน หรือต้องได้เหมาลำไปจึงจะไปฮอดบ้านเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คือทางพี่น้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นก็จะได้กะเกียมอาหารแต่งอยู่ครัวกิน คือจะมาซอยกันแต่งอยู่ครัวกินฆ่าฆ่าฆ่าหมูฆ่าควายฆ่างัวนั่นแหละแต่งอยู่ครัวกินนำกันแล้วก็จะได้กินสามัคคีกันอีหลี คือว่ากินดองอันนี้เขาว่ากินดองอีหลี กินดองแท้ๆล่ะกินดองแท้ๆเลย ตั้งมาเฮ็ดแล้วก็กินคือว่าม่วนแบบนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ได้ร่วมกันได้สนทนากันได้แลกเปลี่ยนกันพี่น้องทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้รู้จักได้ฮักแพงกันอ่าก็จะได้รู้ว่าผู้ใดเฮ็ดของกินแซ่บเฮ็ดของกินบ่แซ่บก็จะรู้กันตอนนี้แหละพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งหรือเป็นวัฒนธรรมตัวหนึ่งที่ว่าได้สืบต่อสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยใดก็บ่รู้จนฮอดปัจจุบันนี้ถือว่าถ้าผู้ใดอยากเห็นประเพณีแบบนี้หรือการกินดองแบบนี้ก็เทื่อหน้ามีโอกาสก็อยากอยากให้ไปร่วมการกินดองชนเผ่าขมุตั้งแต่เริ่มต้นเลยจะเห็นแบบนี้แหละเนาะ มื้อทำอิฐก็จะเป็นการฆ่างัวหรือฆ่าควายเนาะ จากนั้นก็จะมาแต่งอยู่ครัวกินบ่ว่าจะเป็นหญิงบ่ว่าจะเป็นชายก็จะมาแต่งกินนำกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนสนทนากัน หลังจากนั้นก็มาลมกันเนาะ มีหยังก็แบ่งกันอยู่สู่กันกินไปซั้นแหละ แนวว่าจะเป็นเกี่ยวเป็นดองกันเด้เนาะ อันนี้ก็ขอขอบใจผู้ที่ถ่ายวิดีโอคือทัดวิไลศักดิ์เนาะ เพิ่นถ่ายวิดีโอเพิ่นไปดองน้องสาวเพิ่นเนาะ ซึ่งว่าเป็นน้องสาวเพิ่นนี่แหละ เจ้าขอขอบใจ